งานเลี้ยงสละโสด แพทริเซียและโน้ต เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและความยินดีจริงๆค่ะ สำหรับงานปาร์ตี้สละโสดของว่าที่คู่บ่าวสาวคู่ถัดไปของวงการบันเทิง อย่างแพทริเซีย กู๊ดและโน้ต วิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ที่ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และอบอุ่น ท่ามกลางบรรยากาศสุดไพรเวทโดยฝ่ายชายก็ยังถือโอกาสดีรวบรวมเอาภาพถ่ายช่วงเวลาดังกล่าว มาโพสต์แบ่งปันผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ให้แฟนคลับและเพื่อนพ้องคนสนิทได้ชื่นชมกันแบบจุใจ พร้อมแคปชั่นระบุว่า Bachelor and Bachelorette Night Thank you everyone who came and made it special for us ซึ่งแน่นอนว่านอกจากเราจะได้เห็นโมเมนต์ความสนุกสนานอบอุ่น รวมถึงความรักทั้งจากญาติญาติและคนใกล้ชิด ที่เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งสองอย่างเนืองแน่นแล้ว อีกหนึ่งจุดโฟกัสที่ทำให้หลายคนอดยิ้มตามไม่ได้ นั่นก็คือออร่าความสุขที่เปล่งประกายออกมาจากทั้งรอยยิ้มและแววตาของแพทริเซียและโน้ตวิเศษนั่นเองค่ะซึ่งก็เชื่อแน่นอนนะคะว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้ แฟนๆ คงได้ฟินจิกหมอนกับความหวานความโรแมนติกจากทั้งคู่กันอีกแน่นอนค่ะ